ยังมีคนลาวจำนวนไม่น้อย แต่ไม่ใช่ทั่วประเทศนะ ไม่พอใจผู้สื่อข่าวไทย นำเสนอประเด็นเรื่องนักท่องเที่ยวเสียชีวิตที่วังเวียง บอกว่าเป็นการนำเสนอเพื่อทำร้ายการท่องเที่ยวในประเทศลาว วงเล็บเสือกว่าซั่นสบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็ยังมีคนลาวจำนวนหนึ่ง อ่าจำนวนไม่น้อยนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งประเทศนะ มีความคิดเห็นต่อผู้สื่อข่าวไทยเนี่ย บอกว่าผู้สื่อข่าวไทยนี่นำเสนอเพื่อทำร้ายการท่องเที่ยวในประเทศลาว ประเด็นเรื่องนักท่องเที่ยวเสียชีวิตในวังเวียง เพราะผู้สื่อข่าวไทยนี่เกือบทุกช่องนำเสนอทั้งๆที่ไม่ใช่ประเทศตัวเอง ทำไมนำเสนอหวังอะไรหวังทำร้ายการท่องเที่ยวในลาวหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีคลิปสั้นๆ คลิปนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นลาวเนาะ ทอมลาวเอาง่ายๆครับ ก็ออกมากินอ่าเหล้าโชว์นะครับ เหล้าที่เป็นข่าวนี่แหละที่ไทยเอาไปนำเสนอว่ากินเหล้าอ่ายี่ห้อนี้เขาก็มากินโชว์นะครับ ว่ากินแล้วไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ นี่กินให้ดูแล้วนะอ่าไม่เห็นเป็นอะไรมีแต่เมาไม่เห็นเสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้นะทุกคน
เห็นแต่แก้วเรานะ
มื้อนี้สิมาลองเหล้าที่เป็นประเด็นอยู่เนาะที่อั่นฝรั่งกินแล้วตาย ลองสิกินเบิ่งสิตายแท้บ่
ไม่คิดว่าเดี๋ยวจะตายด้วยจ้ะคือจะอันสุกเสริญ <laughs> ท้องสุกเสริญ
ห้องรถกู้ภัยค่ะ นี่ผสมเองกินเอง
ตาย
ตามเอาน้ำกันไหมเว้ยแซ่บแซ่บ
นี่แหละครับทุกคนนี่ก็เป็นการแบบว่าเยาะเย้ยนะครับ อันนี้เขาเขียนเป็นภาษาลาว เขาบอกว่าเหล้าที่เป็นประเด็นตอนนี้ลองกินแล้วเด้อ บ่ตายมีแต่เมา แล้วก็สีชมพูนะครับ บอกว่าจัดไปมันจะมันจะเหมือนข่าวไทยที่เสือกบอปะนะอ่าเห็นไหมเขียนเป็นภาษาลาวนะครับ มันจะเป็นเหมือนข่าวไทยที่เสือกนำเสนอเกี่ยวกับลาวหรือเปล่า ตายจริงหรือเปล่านะฮะไม่ตายนะ อันนี้เขาออกมายืนยันนะครับ นี่แหละครับทุกคนอย่างที่ผมบอกว่านี่คนลาวเราเนี่ยยังไม่ยอมรับความจริงนะครับ ข่าวที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าประเทศไทยเนี่ยเขานำเสนอแต่ตัวเขาเองนะฮะสื่อมันก็เป็นข่าวไปทั่วโลกเนาะนะครับทุกคนมันก็เป็นข่าวไปทั่วโลกเขาก็นำเสนอข่าวมาแปลเป็นภาษาไทย อย่างน้อยคนลาวก็จะได้ดูนะครับ แล้วก็อ่าอยู่ในประเทศลาวเนี่ยนะครับ ในต่างประเทศเขานำเสนอไปสามวันสี่วันนะครับ ลาวเพิ่งจะมาหาข้อมูลเก็บหลักฐานนะครับ พอเวลาเขานำเสนอไปก็บอกว่าการทำร้ายการท่องเที่ยวในสปป.ลาวนะครับ เมื่อไหร่เราจะเราจะพัฒนา เมื่อไหร่เราจะเจริญสักที เราไม่ยอมรับความจริงไงนะครับอ่าหาวิธีแก้ไขชดเชยนะครับอ่าสิ่งที่เสียหายเอาเวลาเนี่ยนะครับไปกู้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาทำยังไงครับนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตจะเกิดความพอใจกับญาติผู้เสียชีวิตนะครับ จะเยียวยาครอบครัวแบบไหนนะครับสร้างความเชื่อมั่นยังไงให้นักลงทุนเนี่ยกลับมาลงทุนในลาวหรือกลับมาเที่ยวในลาวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วหาวิธีป้องกันยังไงนะครับ ไม่ให้ไม่ให้เกิดแบบนี้อีกนะครับ แทนที่จะหาเอาเวลาไปคิดตรงนี้นะนะฮะกลายเป็นมองว่าไทยนี่อิจฉาไทยเนี่ยอ่าไม่ได้หวังดีต่อประเทศลาวนะฮะอันนี้คือความคิดนะครับทุกคนให้พี่น้องคิดดูนะครับว่าเอานี่คือพี่น้องในสปป.ลาวนะพี่น้องคนไทยเนี่ยคือเขาเข้าใจอยู่แล้วนะครับอ่า <coughs> ให้ให้พี่น้องคนลาวคิดดูนะว่าถ้าสื่อไทยไม่นำเสนอเนี่ยผมว่าถ้าลาวทำข่าวเองนะครับป่านนี้ยังไม่รู้นะครับว่าสรุปเนี่ยคือติดสารอะไร สารพิษอะไรเมทเมทานอลหรือสารสารอะไรนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าข่าวเราจะออกมาเป็นแบบไหน ผมยังนึกไม่ออกเลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับการเก็บกำข้อมูลที่บอกว่าที่เจ้าหน้าที่ลาวออกมาแถลงการเนี่ยบอกว่ากำลังหาข้อมูลแล้วก็เพจลาวหลายๆเพจเนี่ยก็พยายามบอกว่าให้ฟังข่าวในประเทศลาวบ้าง อย่าไปเชื่อข่าวไทยทั้งหมด รอรายละเอียดให้เจ้าหน้าที่ออกมาแถลงนะครับอ่าเพราะว่าถ้าฟังข่าวไทยมันถามหน่อยว่า มันข่าวไทยมันเสียหายตรงไหนเหรอ <laughs> นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คนลาวเนี่ยเราก็ดูข่าวไทยมาตั้งแต่ไหนแล้วเนาะ สาม สี่ ห้าสิบ ปีแล้วมั้ง สี่สิบ ปี ผมเกิดมาผมก็ได้ฟังแต่ข่าวไทยนี่แหละ ผมไม่เห็นว่าข่าวลาวมันมีอะไรตื่นเต้นน่าสนใจ ทันเหตุการณ์เหมือนกับประเทศอื่นไหม อ่า อย่างเช่นข่าวต่างประเทศเนี่ย ข่าวเมื่อก่อนสมัยก่อนนะ สมัยอัฟ อัฟกานิสถาน อิรัก อิหร่าน ซีเรียนะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ที่ข่าวต่างประเทศใช่ไหม ประเทศไทยเขานำเสนอกัน ลาว เจ็ดวัน สามวัน เพิ่งจะมาเอาข่าวจากไทยมั้ง ไปอ่านต่อมั้ง หรือยังไงนะครับ หรือว่าไม่ยอมรับตัวเองนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจ <coughs> นะครับ ทีนี้คือจากนี้เนาะครับทุกคน คนที่ไปเที่ยวสปป.ลาวเนี่ย อันนี้คือต้องเห็นใจแม่ค้านะครับตอนนี้ ประเด็นนักท่องเที่ยวเสียชีวิตนี่เห็นใจแม่ค้า ผลกระทบ หนึ่งขายไม่ดี ร้านกินดื่มในเมือง ในเมืองท่องเที่ยวในสปป.ลาวครับพี่น้อง ทุกที่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยว คนไม่กล้าสั่งอาหารแบบเครื่องดื่มอย่างเงี้ยนะครับ เขาไม่กล้าแล้วนะ เขายังแย้งแยงอยู่นะครับ ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่า เพราะยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่กำลังเฝ้าระวังนะครับ ในสปป.ลาวตอนนี้ อ่า แต่วัยรุ่นลาวกลุ่มนี้นี่ออกมาแบบ อ่า สร้างความเชื่อมั่นแล้วนี่กินโชว์ ขวดนี้แหละครับ ขวดที่เป็น ที่เป็นปัญหานี่แหละ อ่า กินโชว์แล้วนะ ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ตายนะครับ สื่อไทยเนี่ยเสือก เห็นไหมครับ เห็นไหม จัดไป มันจะ จัดไป มันจะเหมือนข่าวไทยที่เสือก บอ พี่น้อง ว่า ว่าสั่นนะฮะ อันนี้คือทาง TikTok นะฮะ เขามีการพิมพ์ลงเป็นภาษาลาวนะฮะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ